สวัสดีครับ ผมช่องไอป่าหนึ่งเก้าเก้าสี่ครับ วันนี้ก็จะมารีวิวถัง สองร้อย ลิตรนะครับ สั่งจากแอปส้มนะครับ แบรนด์เอ่อน่าจะอันนี้หรือเปล่า Super ก็การแพ็คการจะส่งก็มาประมาณนี้นะครับ เป็นถัง สองร้อย ลิตรเนาะ ก็ขนาดที่เขาเขียนมามัน เอ่อ เก้าสิบสาม เนาะ ใส่นี่ เก้าสิบสาม แต่นี่มาจริงแต่แค่ เก้า เก้าสิบสอง เองนะครับ แล้วก็ เอ่อ ตา ตานี่มา ห้าสิบเจ็ด มัน ห้าสิบเจ็ดเอง ความสูงเนาะ สูงอันนี้จากฐานจากตัวนะครับ เข้ามา เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด แต่ในที่เขาบอกมา หกสิบเจ็ด นะ ก็คือทั้งสามไซส์ไม่ตรงเลยนะครับ ที่ว่าจากที่เขาขึ้นข้อความในรูปมาให้เนาะ ก็จะลองแกะให้ให้ในดูว่าเป็นยังไงนะครับครับ ก็ดูตัวข้างในกันเนาะ วัสดุรวมก็กลางๆนะครับ น้ำหนักเบาเบาเนาะ ไม่ค่อยเท่าไหร่ ตัวหูร้อยแบบนี้นะครับ ข้างในเนาะ เรื่องการเก็บอุณหภูมิยังไงเราให้คำตอบไม่ได้นะครับ โอเค หูจับอยู่ฝั่งนี้ ฝาก็หนักพอสมควร มีน้ำหนัก โอเค รอบๆดูให้ดูกิฟ กิฟหลังเนาะ เออเขาเป็นประมาณแบบนี้ โอ้ยึด ไม่รู้ว่านานๆไปตรงนี้จะขาจะหักหรือเปล่าเนาะ ก็ต้องดูกันอีกทีหนึ่ง ก็ไปดูคร่าวๆนะครับ ก็เผื่อหากใครสนใจสั่งซื้อเนาะก็กดฝั่งซ้ายมือในคลิปนะครับ ดูที่ผลิตภัณฑ์เนาะ แล้วก็ผมจะแปะคลิปไว้ใต้ละใต้ล่างคลิปนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ